ค่ะสวัสดีเพื่อนๆค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วตามอ้ำมาดูชมนะคะสำหรับ EP 2 นี้นะคะเพราะว่า มีอีกมุมหนึ่งนะคะของร้านเพลง กาแฟคาเฟ่นะคะเพราะว่าสวยงามมากๆนะคะเมื่อสักครู่นะคะหรือว่า EP 1 นะคะอ้ำก็นำเสนอ บริเวณหน้าร้านแล้วก็ภายในนะคะให้รู้จักแล้วนะคะ ก็ตามอ้ำมาดูชมนะคะสำหรับ EP 2 นี้นะคะ ค่ะนี่นะคะเป็นบริเวณนะคะต่อเนื่องนะคะจาก EP แรกนะคะอันนี้เป็นบริเวณนะคะด้านข้างนะคะก็จัดแต่งนะคะสวยงามมากๆนะคะ ค่ะ เพื่อนๆนะคะที่แวะเวียนมานะคะอ้ำขอแนะนำนะคะเข้ามานะคะอุดหนุนนะคะร้านเพลงคาเฟ่นะคะจัดมุมนะคะสวยงามมากๆนะคะอันนี้คือสามารถนะคะที่จะพาครอบครัวนะคะ เด็กน้อยนะคะแล้วก็หรือว่า เพื่อนนะคะหรือว่ามากับเพื่อนมากับคนที่เรารักนะคะ อ้ำก็ขอแนะนำนะคะร้านเพลงคาเฟ่นะคะเป็นร้านกาแฟนะคะ ซึ่งคุณบอยนะคะก็มาอยู่นะคะต้อนรับนะคะเพื่อนๆอยู่นะคะ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะที่อ้ำนำมา แนะนำนะคะ นี่นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นโซนแบบมานั่งด้านนอกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีกระต่ายตัวน้อยด้วยนะคะมีกระต่ายตัวน้อยๆเดี๋ยวอ้ำจะ พามาดูชมนะคะ ค่ะซึ่งคุณบอยก็จัดแต่งนะคะสวยงามน่ารักน่ารักเก๋ไก่มากๆนะคะ ค่ะ ร้านเพลงคาเฟ่นะคะอยู่ใน สวนต้นไม้นะคะของจังหวัดปทุมธานีนะคะอยู่ภายใน ปั๊มปตท.นะคะติดกับไทยวัสดุนะคะไทยวัสดุ ก่อสร้างนะคะ อ้ำก็พาเพื่อนๆนะคะมา ดูชมนะคะแล้วก็เป็นมุมน่ารักน่ารักนะคะเราสั่งกาแฟนะคะหรือว่าไม่ได้สั่งก็ได้นะคะคุณบอยก็ยินดีต้อนรับนะคะให้เข้ามานั่งเล่นได้นะคะนี่นะคะเป็นมุมน่ารักน่ารักนะคะแบบนี้นะคะอ้ำก็ จะถ่ายนะคะเจ้ากระต่ายน้อยนะคะไปนั่งยืนคุยกันอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะอ้ำเห็นแวบๆนะคะ นู่นนะคะค่ะทางร้านนะคะก็มี น้องกระต่ายน้อยนะคะอยู่บริเวณนี้รอบๆนะคะคอยต้อนรับนะคะเพื่อนๆที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมานะคะก็มานั่งพักผ่อน จะทานกาแฟก็ได้หรือไม่ทานก็ได้นะคะคุณบอยก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะนี่นะคะ น้องกระต่ายนะคะก็ มา ต้อนรับเราอยู่นะคะน่ารักน่ารักเชียวนะคะ นี่นะคะ น้องกระต่ายนะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะอ้ำก็แนะนำนะคะ ร้านเพลงคาเฟ่นะคะเป็นร้าน กาแฟนะคะน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะทำอะไรนะคะอ้ำก็ขอให้นะคะมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ้ำก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะก็ สำหรับคลิปหน้านะคะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอ้ำนะคะจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ bye bye ก่อนนะคะรักๆนะคะทุกๆท่านเลยนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามอ้ำด้วยนะคะ bye bye ค่ะ